การรัฐประหารจะเกิดขึ้นได้เกิดขึ้นจากทหาร ทหารจะเป็นกลไกสำคัญเลย นะว่าจะทำหรือไม่ทำ นะฮะซึ่งเขาก็ยืนยันชัดเจนนะบอกว่าถ้าจำเป็นเขาก็จำเป็นต้องรัฐประหารที่ผ่านมาภูมิธรรมเวชยชัยก็ยอมรับนะว่าเขาเองก็เคยถูกจับกุมตัวหลายครั้งนะครับหลังจากเกิดการรัฐประหารเกิดขึ้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นเรื่องของกระแสข่าวการรัฐประหารหึงเลย ช่วงนี้ตั้งแต่ท้ายปีข้ามมาจนถึงปีใหม่นะครับไปดูคำยืนยันของภูมิธรรมเวชยชัย นะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่ไปเจรจากับผบ.เหล่าทัพ
พี่น้องก็ทำมาหากินกันจัดดีอะ ตอนโน้นอะ ตอนผมเป็นนายกอะ อยู่ๆพอ ทหารอื้อผมออกไป นึกว่าจะเอาหมู่ลวกลวกมานั่งบริหารประเทศเหงาทั้งนั้น
แล้วตอนหลังผมเห็นมาบริหารงานกันอย่างเงี้ยนะผมให้สัมภาษณ์คุณดนัยไปว่า มันต้องอย่างนี้มันมันต้องปฏิวัติอีกสักครั้งหนึ่งนะ แล้วหาหาคนดีๆนะ คนดีๆมาบริหารประเทศให้ได้ นะครับไม่ใช่ให้ไอ้นักการเมืองเนี่ยไม่รู้ เรื่องรู้ราวเลยมาบริหารประเทศ คนนี้ไปไม่ได้ก็เอาคนนี้มาเป็น มันของเด็กเล่นที่ไหน
เดี๋ยวนะท่านเสรีนี่นี่เรื่องใหญ่นะเดี๋ยวนะท่านนี่นี่เรื่องใหญ่นะคนเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองนี่ยุให้หรือเห็นด้วยกับการปฏิวัติอยากให้ปฏิวัติเนี่ย
นะ สถานการณ์มันบ้านเมืองมันแบบนี้นะบริหารเมืองแบบนี้นะผมไม่เอาหรอกไอ้รัฐบาลเฮงซวยอย่างนี้ ใช่ไหมโอ้สมัยแต่ก่อนเห็นไหม นายสัญญาธรรมศักดิ์เป็นนายกรัฐมนตรีโอ้โห ประวัติ เป็นประธานศาลฎีกามาก่อน นะเป็นอดีต อธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มาก่อน นะ เป็นอะไรอีกไม่รู้อะ โอ้เป็นนายกรัฐมนตรีดูมันขลังเหลือเกิน แล้วดูนะนายกรัฐมนตรีสมัยนี้เป็นไง ฮะ คุณเพชราเห็นเป็นไง ไอ้เด็กเมื่อวันซืน ใช่ไหมไม่ได้รู้สิรู้สารู้เรื่องอะไรเลยเขาจะถามเรื่องเรื่องอะไรเรื่องประชามติเลยไง Merry Christmas บ้าเปล่า นะครับ ไม่ไหว อายต่างชาติเขา
ตอนนี้ณเวลานี้เมื่อกี้ท่านเสรีบอกว่าให้สัมภาษณ์กับพี่ดนัยเอาไว้หลายเดือนแล้วแต่ว่า
นะ อืม
ตอนนี้ณเวลานี้เรื่องอยากให้ปฏิวัติก็ยังคิดอยู่แล้วเนี่ย
อืมนะก็ปฏิวัติปฏิวัติแล้วเอาคนดีมาเป็นยังไง เราต้องการได้คนดีเป็นผู้แทน เมื่อเราไม่ได้คนดีเป็นผู้แทนแล้วเราจะปล่อยให้ประเทศชาติเป็นอย่างนี้เหรอ ถามว่าประเทศจีน พันสี่ร้อยกว่าล้านเนี่ย เขาปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยเลือกเหมือนประเทศไทยไหม ถ้าเลือกเหมือนประเทศไทยจีนมันไม่ไม่ไม่ขนาดนี้หรอก นี่จีนมันคอมมิวนิสต์ใช่ไหม นะมันมีพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยนะครับคนที่จะเติบโตในพรรคคอมมิวนิสต์ได้โอ้โห ต้องคัดเลือกกันมาอย่างดีเพราะฉะนั้นคนพรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยที่จะเอาใครมาเป็นประธานาธิบดีใครเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีนั้นโอ้โหมันหูกะทิทั้งนั้นเลยนะครับไม่ใช่เด็กวันซืน นะไม่รู้เรื่องรู้สึก
ใช่ ใช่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 นั่นจีนไงเขามีระบบ
อะไรเลย
แต่ทีนี้
อ่ะเคยไหม
ย้อนกลับมาเรื่องปฏิวัติอีกทีงั้นปฏิวัติแล้วจะได้คนแบบนั้นเหรอมาเป็นคนดีจริงๆเหรอปฏิวัติจะต้องต้องหาคนดีอีกหรือเปล่าว่าเออคนนี้ดีจริงคนนี้ดีไม่จริงมาเป็นผู้นำอย่างนี้อีกหรือเปล่า
อ่ะ อ่ะ อ่ะก็ตอนที่ปีสี่เก้า ที่มียื่นอำนาจคุณทักษิณน่ะ ถูกไหม แล้วก็ ตั้งนายกรัฐมนตรีมา คือใครพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ ถูกไหม
ครับ
ท่านเป็นองคมนตรีถูกป่ะ ไม่ใช่เป็นนักเลงอะไรต่างๆมา ไม่ถูกไหมเป็นองคมนตรี มาเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วก็ท่านเลือกคนโน้นคนนี้คนนั้นมาเป็นรัฐมนตรี นะครับบ้านเมืองตอนนั้นถึงไม่มีปัญหาไงเผอิญท่านเนี่ย นะ ให้มีการเลือกตั้งลาออกให้มีการเลือกตั้งยุบสภาซะให้มีการเลือกตั้งเร็วไปหน่อยทั้งทั้งที่บ้านเมืองยังไม่เข้าที่เลย ใช่ไหมถ้าปล่อยให้รัฐบาลท่านสุรยุทธ์บริหารประเทศไปสมมุติครบสี่ปีนะ ผมว่าประเทศมันเจริญกว่านี้เยอะ นะครับแต่ท่านไปปล่อยให้มีการเลือกตั้งนะท่านยุบสภาและมีการเลือกตั้งเร็วไป
ก็มีหลายเรื่องที่เขาเป็นห่วงนะครับ อย่างเรื่อง การปฏิวัติเนี่ยนะครับที่ว่าห้ามปฏิวัติเนี่ยเขาก็บอกว่า ไม่ต้องห้ามหรอกกฎหมายรัฐธรรมนูญมันห้ามอยู่แล้วมันทำไม่ได้ และเขาก็ไม่ได้คิดอยากจะทำแต่ว่า ถ้าจะทำเขาคิดว่ามันจำเป็นต้องทำแต่ว่า ถ้าจะทำเขาคิดว่ามันจำเป็นต้องทำแต่เขาบอกว่า กฎหมายที่คุมสูงสุดมันคือกฎหมายรัฐธรรมนูญมีอยู่แล้วไม่ต้องไปเปิดตรงนี้หรอกปัญหามันคือว่าต้องช่วยกันทำไงให้มัน มัน มัน รอบด้านเพื่อทำให้การปฏิวัติมันไม่เกิดเพราะเขาไม่อยากทำเหมือนกัน สิ่งที่ รู้สึก ไม่ดีหรือกังวลใจที่สุดเนี่ยที่ไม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 ่เห็นด้วยที่จะทำก็คือการที่สามารถที่จะโยกย้าย ทหาร เมื่อเวลาไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้ที่เนี่ยว่า สามารถที่จะ ย้ายได้เปลี่ยนแปลงได้ถ้ารู้ว่าเขามีส่วนจะเกี่ยวข้องกับการปฏิวัติหรือการรัฐประหารถ้าบอกว่าสามารถที่จะโยกย้ายใครได้เมื่อรู้ว่าเขาจะรัฐประหารเนี่ยเขาบอกว่าการรู้ว่าจะรัฐประหารเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ไม่มีข้อมูลเชิงประจักษ์มายืนยัน เขาเกรงว่าจะถูกเอาอันนี้เป็นเงื่อนไขในการปราบการกลั่นแกล้งกันว่า ผมย้ายเลยแล้วบอกว่าได้ได้ยินว่าไอเนี่ยกำลังรวมหัวกันจะปฏิวัติเขาก็โดนจัดการไปโดยที่ไม่รู้ตัวเขาบอกอันนี้มันไม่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 ฟังก์ชัน
ภูมิธรรมก็รับสารภาพเอง นะครับว่าได้คุยกับผู้บัญชาการเหล่าทัพเป็นที่เรียบร้อย นะครับในการคุยกับผู้บัญชาการเหล่าทัพเนี่ยเรื่องของการรัฐประหารเนี่ย นะฮะก็บอกว่าถ้ามีการรัฐประหารเนี่ยก็มีความจำเป็นเหล่าทัพก็จำเป็นจะต้องรัฐประหารนะครับแต่ภูมิธรรมก็ออกมาพูดทีหลังนะว่าความสัมพันธ์ระหว่างผบ.เหล่าทัพ กับความสัมพันธ์กับตัวเองเนี่ยมีความสัมพันธ์กันที่ดีมาก นะฮะแล้วจะไปกินข้าวที่บ้านของผู้บัญชาการทหารอากาศ นะครับเพื่อเจอกับผู้บัญชาการเหล่าทัพทั้งหมดนะครับ หลังจากที่ผบ.เหล่าทัพทั้งหลายแสดงความไม่พอใจนะครับจนมีการถูกตั้งข้อสังเกต ว่า เป็นการรัฐประหารเงียบหรือเปล่าเพราะการไม่พอใจเกิดขึ้นเรื่องของพรบกลาโหมที่จะมีการลิบอำนาจผู้บัญชาการเหล่าทัพ ให้ลูกสาวทักษิณมีการตั้งระดับนายพลเองโดยเฉพาะกำลังในพระบรมมหาราชวัง นะครับซึ่งหน่วยกำลังปฏิวัติทั้งหมดขึ้นตรงกับสำนักพระราชวังตอนนี้ปรากฏว่านะจะมีการออกกฎหมายหรือพรบกลาโหมนะครับให้ลูกสาวทักษิณนะเป็นคนแต่งตั้งเองอีกไม่พอนะครับถ้าใครเกี่ยวข้องกับการรัฐประหาร นะก็จะทำการสั่งปลดได้ทันทีซึ่งผบ.เหล่าทัพเขาไม่ยอมเขาบอกว่าถ้าใครเกี่ยวข้องเนี่ย นะที่ผ่านมาก็รู้อยู่แล้วก็สามารถดำเนินการได้อยู่แล้วและกรณีดังกล่าวเนี่ยมันเขียนอยู่ในรัฐธรรมนูญอยู่แล้วถ้าผิดจริงหรือไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการรัฐประหารจริงก็โดนประหารชีวิตอยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นจะต้องมีการ อ, ออกพรบกลาโหม นะครับสิ่งเหล่านี้ก็เลยเป็นสาเหตุหลักที่เกิดขึ้น
ผมเองยังไม่คิดมองไปถึงขั้นอันตรายบ้างอย่างที่กังวลใจนะครับเพราะว่าหลายเรื่องก็ยังเป็นเรื่องสมมุตินะครับเรื่องคุณยิ่งลักษณ์เราก็ยังไม่รู้ว่าคุณคุณยิ่งลักษณ์คงอยากกลับอะ ธรรมดาของใครที่ไปอยู่ต่างประเทศ แล้วเขาก็คงอยากกลับบ้านไม่มีที่ไหนมีความสุขเท่ากับบ้านของเรา แต่ว่าทุกอย่างมันต้องมีกระบวนการยุติธรรม ทุกอย่างมันต้องมีเหตุและผล นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเข้ามาโดยมีเหตุและผลแล้วก็มีสังคมมีกติกา มีกฎหมายยอมรับเนี่ยผมไม่เห็นว่ามันจะมีปัญหาอะไรนะครับ ก็ต้องผ่านกระบวนการยุติธรรม คุณยิ่งลักษณ์เคยถูกกล่าวหาเรื่องอะไรก็ต้องเคลียร์เรื่องกล่าวหาตรงนั้นให้ให้มันจบนะครับ แล้วก็มันมีกระบวนการยุติธรรมในหลายๆมิติก็ใช้กระบวนการยุติธรรมนั้น ถ้าใช้ได้เพราะมันเป็นกระบวนการยุติธรรมที่มีการเสนอก็ไม่มีปัญหาอะไร ผมไม่กังวลใจกับคำถามที่ว่าปีหน้ามันจะวุ่นวาย ผมยังเชื่อ ถ้าถ้าคิดว่าจะวุ่นวายและจะโดนรัฐประหาร ก็ต้องไม่เชื่อมั่นว่าจะอยู่ครบสี่ปี ตอนนี้เรายังไม่เชื่อมั่นว่าเราอยู่ครบสี่ปี แล้วเราเชื่อว่าปัญหาทุกปัญหาเราจัดการได้
แต่ประเด็นหลักๆที่เกิดขึ้นแบบนี้เพราะอะไร สาเหตุหลักๆที่ผู้บัญชาการเหล่าทัพแสดงความไม่พอใจ นะครับคงเป็นท่าทีของทักษิณชินวัตรมากกว่าที่ออกมาเกลี้ยกล่อมโจมตีทหารอย่างเต็มรูปแบบ นะครับด่าคณะรัฐประหารนะครับนึกว่าจะเอาคนฉลาดเข้ามาบริหารหลังจากยึดอำนาจเอาพวกคนง่าวเลยพวกคนโง่ นะฮะเข้ามาทำการบริหารประเทศทำให้ผู้บัญชาการเหล่าทัพเองแสดงความไม่พอใจ ประกอบกับก็มีการเจ้าเดิมฮะคนของเพื่อไทยแหละจะมีการออกกฎหมายขอเรียกร้องให้มีการออกกฎหมายเพื่อที่จะ ให้อำนาจการแต่งตั้งระดับผบ.เหล่าทัพ <coughs> นายพลทั้งหลายเนี่ยมาอยู่ในอำนาจของลูกทักษิณชินวัตรไม่พอ นะครับจะทำการลิบทรัพย์สินของทหาร นะครับหกสิบหกกิจการ ไม่ว่าจะเป็นสถานีวิทยุไม่ว่าจะเป็นสถานีโทรทัศน์ ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมไม่ว่าจะเป็นสนามกอล์ฟนะครับสถานบริการต่างๆของทหาร นะครับก็จะยึดทั้งหมด ให้มาเป็นของรัฐบาลอยู่ภายใต้การดูแลของพรรคเพื่อไทยนะครับก็เลยส่งผลทำให้ ทหารเขาแสดงความไม่พอใจ สถานการณ์จนถึงขณะนี้ถึงแม้ว่าภูมิธรรมเวชยชัยออกว่าไม่มีความขัดแย้งอะไรนะครับในขณะที่ตุพรบอกว่าอาจจะมีการเปลี่ยนนะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเพราะตอนนี้ก็เอาไม่อยู่ทหารก็แสดงความไม่พอใจถึงขั้นขนาดนั้นทีเดียวนะแต่ภูมิธรรมบอกไม่มีอะไรก็นัดกินข้าวกันสถานการณ์ตอนนี้ของภูมิธรรมก็ไม่ต่างอะไรกับ นะฮะก็ รัฐมนตรีกลาโหมคนเดิม นะฮะซึ่งเป็นครูนะฮะแล้วก็เป็นอดีตผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์สถานการณ์พอๆกันคล้ายๆกัน นะครับตอนนี้ผมเรียนหุ้นส่วนฮะ จะเรียกว่าปฏิวัติเงียบได้ไหมก็ได้ นะครับคือการปฏิวัติเงียบหมายความว่าคือเขาไม่รับคำสั่งเขาไม่สนใจถึงแม้จะมีความสัมพันธ์ที่ดี เขาก็ไม่สนใจเขาก็ไม่ทำตามคำสั่งและเขาก็ไม่เห็นด้วยนะฮะสิ่งเหล่านี้ทหารกำลังกำลังรวมตัวกันในขณะที่ฝั่งกลุ่มเสื้อแดงก็เรียกร้องว่าต้องออกมีการเคลื่อนไหวต้องทำอย่างไรอย่างหนึ่งเพราะมิฉะนั้นเนี่ย จะเป็นการสนับสนุนการรัฐประหารและจะปล่อยต่อไปแบบนี้เป็นการเริ่มต้นการรัฐประหารเกิดขึ้นแน่นอนคือการรัฐประหารจะเกิดขึ้นได้เกิดขึ้นจากทหาร ทหารจะเป็นกลไกสำคัญเลย นะว่าจะทำหรือไม่ทำ นะฮะซึ่งเขาก็ยืนยันชัดเจนนะบอกว่าถ้าจำเป็นเขาก็จำเป็นต้องรัฐประหารที่ผ่านมาภูมิธรรมเวชยชัยก็ยอมรับนะว่าเขาเองก็เคยถูกจับกุมตัวหลายครั้งนะครับหลังจากเกิดการรัฐประหารเกิดขึ้นจับตามองให้ดีฮะสถานการณ์จนถึงขนาดนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ที่นี้คือแหลมทองซับเนืองนองของเราเผ่าไทย ได้นาเขียววิไลประชาไทยรักเพียงชีวา ศาสนาดังฝนช่ำพุทธธรรมน้อมนำสุภา อีกองค์พระราชาขวัญชีวาฟ้าเบิกบานสุขสราญชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน หากแม้นใครแฝงเข้าพ้องไทยเราก็คงแหลกลานอกตรมน่าสมสารสุขสรานมาลายไปสิ้น ต้องรักในเสรีสามัคคีรักแดนแผ่นดิน ตั้งใจหาทำกินทรัพย์ในดินฟ้าประทาน รานชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน เหล่าร้ายลัทธิชั่วแสนเมามัวมิพึงต้องการหากใครไม้ร้อนรานเหล่าคนพาลนั้นจงระวัง จะพร้อมกันรุกไล่พ้องเราไทยทุกคนเกลียดชัง พึ่งรวงหวงรวงรังเหมือนดังเราหวงแผ่นดินสุขสราญชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน สุขสราญชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกรานอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน อย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกรา